ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเซตปาล์มนะคะเซตปาล์มครบเซตครบสูตรเลยค่ะก็คือมีนาลายพริกแผ่นดินสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ทางดินใช้พริกแผ่นดินอย่างเดียวเนาะถ้ามีปัญหาเรื่องเชื้อราก็ใส่ผงบิ๊กแจ๊สไปด้วยส่วนทางใบก็ขอเป็นสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4แล้วก็อย่าลืมนะพี่ใส่ สารจับใบไปด้วยก็คือนาลายเพิ่มฤทธิ์แล้วก็ใส่ผงบิ๊กแจ๊สกำจัดเชื้อราไปด้วย นะคะเพราะเราต้องป้องกันไว้โรคใบติดและอีกอย่างหนึ่ง อ๋อค่ะ 2,610 บาทสำหรับเซตปาล์มนะ พี่เอา2เซตแถม1เซตนะคะได้ค่ะได้ค่ะจับใบด้วยนะ จับใบก็2แถม1แล้วก็ผงบิ๊กแจ๊ส2แถม1ได้ พอดีหนูอยู่สวนปาล์มพอดีค่ะพี่พอดีมาเยี่ยมชมปาล์มของพี่บุญโฮมที่ศรีสะเกษ ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องทีมงานประสานงานส่งให้เลยนะคะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่ พี่น้องเกษตรกรขา มาสวนปาล์มที่ศรีสะเกษมาตามหาพี่บุญโฮม พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านก็โทรมาตามหาบิ๊กแจ๊สเหมือนกัน บอกว่าจะสั่งชุดปาล์มเหมาะเจาะเหมือนเตรียมแต่ไม่ได้เตรียมเพราะนั้นเดี๋ยวไปหาพี่บุญโฮมกันค่ะพี่บุญโฮมค่ะคุณบิ๊กดู
อ้าว
นี่คุณมาแอบคุยอะไรกับพี่บุญโฮมเนี่ย
ผมมาถึงที่มาลุยถึงสวนผมก็ต้องมาดูก่อนครับผมนะ
รับสายได้ตามปกติค่ะพี่สรุปว่าอย่างนี้คุณบิ๊กนุ
ครับ
วันนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยสวนปาล์มของพี่บุญโฮมเนี่ย
ครับ
สรุปว่าอันนี้คือพี่บุญโฮมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> พี่ถนอม
พี่ถนอมสามีพี่บุญโฮมนะครับ
พี่น้องเตกรคะ
อ้าว คุณไม่บอกแล้วว่ามากับพี่น้องเกษตรกร
เอา ก็
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักครับนะ
<laughs>
คุณนะคุณเนี่ย ผมก็คุยกับพี่เขาอยู่คุณก็สะกิดผมหน่อยดิบอกมากับ
คืออย่างนี้
พาพี่น้องเกษตรกรมา
สรุปว่าพี่บุญโฮมนี่ก็คือไม่ใช่พี่ท่านนี้
พี่ ถนอมครับ
อันนี้พี่ถนอมเป็น
เป็น
อะไร
แฟนของแก
สามีผม
อ๋อเป็นแฟนใช่ไหม
ครับ
ครับผม
คบกันนานหรือยังคะคุณเชิญพี่ถนอม
40 ปีแล้วนะ
นะ
คบกับพี่บุญโฮมมา40 ปีแล้ว
ครับผม
ครับผม
โอ้
เป็นแค่แฟนนะ40 ปีนะ
ครับผม ไม่มีลูกด้วยกันแล้ว40 กว่าปีแล้ว
พี่น้องเอ๋ยค่ะพี่แจ๊คกับบิ๊กนุลุยถึงที่ไปถึงสวนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สวนปาล์มของพี่บุญโฮมที่อำเภอ
ครับ
กันทรลักษ์ครับ
จังหวัด
ศรีสะเกษนะ
ศรีสะเกษนะคะศรีสะเกษไม่ได้มีดีแค่หอมและกระเทียมนะคะแต่ยังมีปาล์มที่ดีด้วย
มี ครับ
ใช่ครับผมนะ
นะ พี่ถนอมขาปลูกปาล์มทั้งหมดเท่าไหร่คะ
400 ต้นครับ
400 ต้นเยอะนะ
400 ต้น
ครับไม่
ตัดครั้งหนึ่งอะได้เท่าไหร่เมื่อก่อน
เมื่อก่อน 5 ตันนะ
5 ตัน
5 ตัน
ครับผมแล้วหลังจากใช้ธรณีสยามนะฮะ
ก็มันดีขึ้นนะ ทลายใหญ่ด้วย
คือตอน ทลายใหญ่ด้วยใช่ไหม
ครับ
ดูแลยากไหมอ่ะ
ก็ไม่เห็นยากอะไร
ไม่เห็นยากนะเนี่ยพี่ถนอมคือคนส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรขา
ครับ
ครับ
บอกว่าเลือกที่จะปลูกปาล์มเพราะว่าไม่ต้องดูแลยากนะคะปลูกแล้วแค่ใส่ปุ๋ยทางดิน
ใช่
ครับ
นะเมื่อก่อนพี่ก็ใส่ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
เคยรู้ไหมว่าต้องใส่ปุ๋ยทางใบด้วยอ่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยอันนี้คือเพิ่งเจอธรณีสยามครั้งแรกก็ถึง
ครับ ครับ
ตอนบอกเราบอกให้ฉีดทางใบเนี่ยพี่คิดยังไงคะ
ก็อยากลองดูนะ
นะ
คือในใจอ่ะเราเคยใช้แต่ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
แล้วพอเราให้ฉีดทางใบเนี่ยมีรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องฉีดทางใบอ่ะ ทำไมต้องฉีดมีคำถามนี้ในหัวไหมคะ
มีครับ
ยังไงคะ
แต่ก่อนเนาะปุ๋ยราคามันไม่สูงเนาะ
ปุ๋ยราคาไม่สูง
เราต้องหันมาหา ตัว ปุ๋ย
เดี๋ยวเดินชมสวนด้วย
ครับผม
ก็คือปุ๋ยเมื่อก่อนปุ๋ยมันไม่สูงราคามันไม่
ครับ
ราคาไม่แพงเนาะ
สูง
ครับ
แต่ตอนนี้มันก็แพงขึ้น
ครับแต่ก่อนปุ๋ย850
ค่ะ
850เดี๋ยวนี้
มา
ทุกวันนี้
ยูเคนั้น
2,000 กว่า
1,850ครับ
นะ
1,850พี่ก็เลยต้องหาตัวช่วยอย่างอื่นว่างั้น
โอ้
อ่า
ผมว่าตัวนี้ละดีที่สุดแล้ว
<laughs> พี่น้องเกษตรกรขานี่คืออย่างที่เราบอกนะว่าเกษตรกรเนี่ยก่อนที่จะมาตัดสินใจใช้ของเราหนึ่งนะอยากที่จะแก้ปัญหา
ครับนะ
นะคะแล้วก็ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องค่ายงค่ายา
ใช่
ปัญหาเรื่องพืชผลทางการเกษตรที่มันไม่ค่อยดี
ครับผม ผลผลิตด้วยนะครับนะ
ครับ
ผลผลิตไม่ดีเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่าปุ๋ยอีกเพราะทุกวันนี้อะไรก็แพงอย่างที่เราพูด
ครับ
ครับ
พี่เดินมานิดนึงก็ได้เดี๋ยวร้อน <laughs>
<laughs>
ปัญหาก่อนหน้านี้เราย้อนมาที่ปัญหาพี่น้องเกษตรกรขาเพราะว่าปัญหาที่เราจะถามพี่บุญโฮมนะ
ครับ
เราขออนุญาตถามแทนพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนปาล์มนี่แหละเพราะเขามีปัญหาเหมือนกันแต่เขาถามไม่ได้นะคะบางคนก็ไม่กล้าโทรมาถาม
ครับ อืม
ปัญหาของพี่เป็นแบบไหนก่อนที่จะใช้ธรณีสยาม
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
ที่ผมใช้นี่ เพราะว่ามันราคามันถูก
ราคาถูกนะครับนะ
อืม
ครับราคาถูกแล้วก็ใช้ได้เยอะนานด้วยนะครับ
อืม
มันก็ตอบโจทย์ได้นะครับที่ผมทำนี่ใบเขียวด้วย
อ๋อ
นะ
ก็หมายความว่าของพี่บุญโฮมไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
นะคะปาล์มก็อายุ10เท่าไหร่ละ
13 ปีครับ
13 ปียังไม่มีปัญหาขาดคอใช่ไหม
13 14
ครับผมไม่ขาดนะ
ไม่ขาดคือดีอยู่แล้วพี่น้องเกษตรกรขาแต่
ไม่ขาด ครับ
อืม
คืออยากจะลดต้นทุนเรื่องปุ๋ย
ครับผม
ครับผม
นะไม่เหมือนเกษตรกรท่านอื่นที่ขาดคอแล้วก็โทรมแล้วก็มีปัญหาเรื่อง
แต่ ใช่นะ แล้ว
ค่ายางค่ายาด้วย
ใช่แล้วก็เรามาฟื้นฟูนะฮะนะแต่ของพี่บุญโฮมเนี่ยก็คือด้วยเมื่อก่อนก็เป็นปาล์มสาวเราพูดอย่างนี้นะเป็น
ครับ
อืม
ปาล์มสาวเพราะว่าอายุยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะเมื่อก่อนเนาะตอนนี้10
อ่า อืม
ปีถือเยอะเยอะแล้ว
ครับ
อืม
นะครับก็คือช่วงนั้นเนี่ยนะครับพี่บุญโฮมก็ได้ประมาณ5 ตันนะครับ
อืม
นะฮะและหลังจากใช้ธรณีสยามไปเนี่ยนะครับพี่บุญโฮมรู้สึกว่าผลผลิตมันเพิ่มขึ้น
ห้า ห้าตัน่เดือนละ15
เพิ มไหม
ตันนะฮะ
จากเมื่อก่อน5 ตัน
ครับไม่เดือนหนึ่ง
ต
ตัดคัรั้งหนึ่ง10 วันตัดครั้งหนึ่ง5
ดรอบนึงอะ
ตัน
ครับผม
เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกร
เดือนหนึ่งตัด3 ครั้งครับ
คุณบิ๊กนุ
ครับ
ไม่ใช่เล่นๆนะเดือนนึงตัด3 ครั้งเลยอะ
เดือนตัด3
ครับผม
ครั้งนะ
บางทีก็7 ตันต่อครั้ง
จริงเหรอ
นะ
ครับ
อันนั้นน่ะที่ใช้ธรณีสยามหรือยัง
กำลังเริ่มใช้ครับ
อ๋อตอนนั้นกำลังเริ่มใช้ก็
อ๋อ กำลังเริ่มใช้
ครับ
เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
นะ
เพราะว่ามันตอบโจทย์ได้ครับ
ครับผม
มันตอบโจทย์ได้หนึ่งพี่น้องเกษตรกรค่ะอย่างที่พี่บุญโฮมนะอย่างที่พี่บุญโฮมเนี่ยเลือกที่จะใช้ธรณีสยามเพราะหนึ่งนะอยากจะมาบำรุงให้ดีขึ้น
อืม ครับ
ดีอยู่แล้วแต่อยากให้ดีขึ้น
ครับ
ใช่
เหมือนของพี่สังวรเลยนะ
ใช่ครับผม
ผมจะใช้ประจำนะนี่
เนี่ย
แล้วก็อยากจะประหยัดลดต้นทุนค่าปุ๋ยด้วย
ครับ
ครับผม
ก็เลยเลือกอะไรที่มันตอบโจทย์ตรงนี้หนึ่งใช้ง่าย
ครับผม
นะคะลดต้นทุนและผลผลิตก็เพิ่ม
นะ
ครับผม
ตอบโจทย์หมดเลย
ครับ
นะคะ
ผมเห็นที่ส่งมาให้เราดูปับเลยทลายใหญ่มากเลย
โอ้ทลายละกี่กิโล
จาก30 40 50ถึง70 โลฮะ
70 โลจาก
พี่น้องเกษตรกร
ก็
ปกติ 30
ค่ะ
ทลายแรกมันจะใหญ่นะ
ค่ะ
อ่าใช่ฮะ
มันก็เล็กลงไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
ก่อนมันจะหมด
ก่อนจะหมดนะ
นะพี่น้องเกษตรกรขาเดี๋ยวให้พี่บุญโฮมพาเดินชมดีกว่านะคะคือต้องบอกอย่างนี้นะพี่น้องเกษตรกรขาคนที่ปลูกปาล์มเนี่ยปัญหาก็จะคล้ายๆกันแ
นะ พาไปดู ครับผมนะ
ล่มเด้อระวังล่ม
ต่ของพี่บุญโฮมเนี่ยก็คือดูแลดีมาตลอดนะคะดูแลดีมาตลอดไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขาดคอแต่อยากที่จะให้ดีขึ้นเพราะของเราบอกแล้วว่าการันตีว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยลดต้นทุนและก็ผลผลิตเพิ่มในส่วนของผลผลิตที่เพิ่มที่พี่บุญโฮมเห็นได้ชัดก็คือ1ปาล์มจากได้ทลายละ30โลกลายมาเป็น50
ครับ ครับผมนะ ครับ
60
ครับ
70นะ
70 นะคะเ
ครับผม
นะ
พราะฉะนั้นเมื่อปริมาณจำนวนโลขึ้นคอก็เยอะขึ้น เดือนหนึ่งตัด3รอบอ่ะ
ครับผม
ครับผมตัด 3 รอบ
คุณบิ๊กนุ
ครับแล้วเนี่ย
เดือนหนึ่งตัด3รอบอ่ะ
ใช่ครับผมแล้วยิ่งช่วงที่ปาล์มราคาสูงนะพี่มงคลบอกว่า
ครับผม
อ๋อ
โอ้ทันพอดีเลย
คุณ
ทัน
นะ
แสดงว่าออกคอตลอดติดจันตลอด
ใช่ครับผมนะเพราะว่าช่วงที่ระยะไอ้ราคาเขาเพิ่มสูงเนี่ยมีแค่แป๊บเดียว
ครับผมเดือนละ 100,000 กว่าบาทนะ
แป๊บเดียว
พี่บุญธรรม
นะแล้วเออ
เดือนละ100,000 กว่าบาทแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของหนูไปเท่าไหร่
ครับผม ใช่
ก็ไม่แพงฮะ
อยู่เดี๋ยวเอา
2,600
2,600ฉีดได้กี่ครั้ง
นะครับผม
โอ้นับไม่ได้นะ
นะ
นับไม่ได้แต่ตัดปาล์มครั้งหนึ่งสองตัดปาล์มครั้งหนึ่ง3รอบรอบหนึ่ง
ครับ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ100,000กว่า
ครับ
ครับผม
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มพี่น้องเกษตรกรขา
นะครับ แล้วพี่โฮมเนี่ย
ถ้าโล10 บาทนะถ้าโล10 บาทนะ
ถ้าโล 10 บาท
แล้วพี่โฮมเนี่ย
ตอนนี้ต่อให้โลละ5 บาทก็ถือว่าคุ้ม
ครับ
ครับผม
แล้วพี่โฮมอยู่กับเรามากี่ปีนะ
ก็
ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ นะเป็นปีเกือบ2
ใช้ ครับ
ปีแล้วนะพี่นะ
ครับ
นะ
ผม
นะ
เนี่ยพอนี่ครับ ถ้าในเกษตรกรเรานะครับถ้าหากว่าอะไรที่เอาไปใช้กันแล้วเนี่ยมันไม่ดีจริงนะฮะเขามาอยู่กับเรามานานขนาดนี้แหละนะอันนี้ก็อยู่กับเรามาก็
ค่ะ ใช้มานานก็พี่ก็บอกแล้วไงว่า
นะ
ก็อยากจะลองใช้พอใช้แล้วก็จะใช้ตลอด
ใช่ นะ
ครับผม
นะคะ
เนี่ยพี่มงคลครับ พี่มงคลคืนตังค์ไหม เพราะเรารับประกันเลยว่าถ้าไม่เห็นผลเรายินดีคืนเงินวันนี้ผมพกเงินมาละ
ไม่เอาครับไม่เอาไม่ต้องการ
นี่เป็นป๋า
เนี่ย
นะ แต่อุดมสมบูรณ์มากเลยพี่น้องเกษตรกรขาต้องบอกเลยนะว่า
<laughs> นะ
ปาล์มสวนพี่บุญโฮมเนี่ยคือเราขับรถผ่านมาเห็นเขียวต้นเขียวมากแต่เสียดายอะไรรู้ไหมคุณบิ๊กนุ
ครับ เขียวสวยครับผม ครับผม
เรามาตอนที่ปาล์มเริ่มที่จะหมดรุ่นแล้ว
มันกำลัง
แต่จะว่าครับผม
แต่กำลังจะตั้งใหม่ขึ้นมาแทงพุ่มใหม่ขึ้นมาเพราะ
ตั้งมันกำลังตั้งใหม่
ใช่
ฉะนั้นแต่มันจะมีบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ที่วันนี้จะมีคนมาตัดด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาพี่น้องนะคะพี่น้องเกษตรกรขาให้พี่
ใช่ครับผม
ถนอมกับบิ๊กแจ๊สเนี่ยพาพี่น้องเกษตรกรเดินชมสวนของพี่บุญโฮมและก็พี่ถนอมดีกว่านะ
ได้ ไปกันครับผม
ครับผม
คะมาดูกันเลยค่ะ พี่น้องเกษตรกรขาคุณบิ๊กนุ
ครับผม ครับ
เราอะมาแต่มาในช่วงที่กำลังหมดรุ่นแต่รุ่นใหม่กำลังขึ้นมาใช่ไหมคะพี่
หมดรุ่นนะครับ
ครับครับ
ถนอม
นะ
ผม
เห็นชัดเจนเลยพี่น้องเกษตรกรขาเริ่มขึ้นมาแล้ว
นะครับเนี่ยฮะสวยมากเลยนะ
นะคะ เนี่ย นะและสังเกตนะพี่น้องเกษตรกรขาพี่ถนอมขา
ครับ
ต้นนี่คือเขียวสวยทั้งหมดเลยแสดงถึงความสมบูรณ์นะคุณบิ๊กนุ
ใช่ครับ ใช่ใบนี่เขียวมากนะถ้าเป็นที่อื่นหน้าแล้งอย่างนี้นะแดงๆหมดแล้ว
ใช่ใช่ถ้าหน้าแล้งขาดน้ำแดงนะแต่ของพี่เนี่ยรุ่นที่เรามาเนี่ยมันหมดรุ่นไปแล้วขึ้นปุ้มใหม่มาเนี่ยใกล้แล้วนะพี่
นะ นะ เนี่ยครับ สวยมากเลยนะ
ต้องถามว่าจากเมื่อก่อนนะพี่ถนอม
ครับผม
จากเมื่อก่อนที่พี่ถนอมบอกว่า ได้ทลายหนึ่ง30 กิโล
ครับ
แต่หลังจากใช้ธรณีสยาม50 60ขึ้นถึง70เนี่ย
ครับผม
คนที่มาตัดอะคนเดิมคนทีมเดียวกันไหม
เด็กๆร้องไห้ครับ
เลยนะ ยังไงครับผม
เด็กๆร้องไห้มันหนักครับ
คนตัดร้องไห้เลยเหรอ
ครับผมมันหนักครับ
อ๋อเขาทักไหมอ่ะพี่
หนัก
ถ้าสวนมาสวนนี้เขาไม่อยากมามันหนักครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละ
นะ
ก็คือคนที่ตัดก็คือทีมเดิมคนเดิมที่รับจ้างตัดอยู่
ครับผม ครับผม
พอเขารู้ว่าจะมาตัดทีนี้ไม่มาดีกว่า
แล้ว
ครับมันหนักฮะ
คือเมื่อก่อนน่ะชอบมาเพราะว่าทลายหนึ่ง30 กิโลมันแบกง่ายมันทำง่ายไงแต่หลังจากใช้ธรณีสยามเขาทักเขาทำไมทลายใหญ่จัง เพิ่มขึ้นมาเบิ้ลขึ้นมาจาก30เป็น70กิโลพี่น้องเกษตรกรขา
ใน
จน
เขา
บอก
ทักว่าไงนะ
อันตอนฉีดนะ
ครับผม
ถ้ามันจะออกลูกถ้ามันจะสุกนะ ฉีดไปแล้วมันจะแดงทันทีเลย
ค่ะ
ครับ
ทลายลูกมันจะใหญ่ขึ้นทันทีครับ ถ้า5 วันฉีดนี่จะเอาทลายนี้เนี่ยฉีดไปนี่ตัดได้เลยครับ
ก็คือเราสามารถกำหนดได้เลยใช่ไหมว่า
ครับผม
ทลายนี้ฉันจะเอาอีก 5 วันเพราะนั้น
ครับ
ฉีดเลย
ฉีดเลย
ครับผม สวยฮะ
กำหนดได้
กำหนดได้
แล้วคนตัดก็ร้องเลยนะไม่อยากมาแล้วสวนนี้
ครับ
มาแล้วเหนื่อยนะ
พวกเด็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 กที่
เด็กๆอะเนาะ
ครับเด็กนักเรียนนะ
อ๋อเด็ก
เด็กนักเรียน
ไม่อายุเยอะแล้ว
อายุเยอะแล้วแต่คือนั่นแหละเคยได้คือทลายละ30 กิโลพี่น้องเกษตรกรค่ะแบกง่ายไงตัดง่ายแทงง่ายแบกง่ายนะแต่ตั้งแต่ขึ้นมา70
นะแต่ว่าสวนนี้
กิโลไม่อยากมาเลย
นะ
ไม่อยากมาหนัก
อ่ะพี่น้องเกษตรกรขาอันนี้เนี่ยรอบคอเหมือนกันนะพี่ถนอม
ครับผม ใช่ครับผมเนี่ยออกรอบ
ครับผม
นะ
คอเลยนะ
เนี่ยคุณบิ๊กนุเนี่ย
นะ ครับผม
นะอันนี้เดี๋ยวคุณลุงก็
นี่
กำหนดได้เหมือนกันนะว่าจะเอาเมื่อไหร่
ไม่ พันนี้ทลายไม่ใหญ่
พันนี้ทลายไม่ใหญ่
อ๋อ
ครับ
ครับผม
คือมีหลายพันในแปลงนี้
ครับมันมีอยู่3,000นะ
อ๋อมีอยู่ 3,000
3,000 ครับผมนะ
ค่ะโอ้
แต่ผลิตภัณฑ์ของเรา2,600ครับ
แหมคุณบิ๊กนุมีหลายพันพี่น้องเกษตรกรขาต่อให้พันไหนก็แล้วแต่ก็ใช้ธรณีสยามของเรารับประกันได้เลยว่าผลดกน้ำหนักดีนะคะและที่สำคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เลยนะไม่ใช่แค่ปาล์มพี่น้องเกษตรกรขา
ครับผม ครับ ครับ
มันลามถึงยางด้วยนะครับ
ครับผม
ลามไปถึง
น้ำไปถึงยางอีกนะ
ใบเขียวด้วยนะนี่
นะ
อย่างใช่พี่
ยางสวนใครครับ
ฉีดของผมละ
บุญโฮม
ฉีดทางดิน
พี่น้องเกษตรกรขาไหนๆก็มาแล้วนะ
ครับ
มันลามถึงสวนยางแต่ก่อนยาง
ลามไปถึง
ปีที่แล้วนี่
ค่ะ
มันเป็นใบด่างนะครับ
อ๋อปีนั้นเป็นใบด่างนะครับ
ครับปีนี้ไม่มีแล้วนี่
ปีนี้ไม่มีใช้กับยาพาราด้วย
ครับ ครับผมฉีดทางดินมีแต่ฉีดทางดินมันสูงนะ
นะ ใบเขียวเลยฮะจากใบด่างใบเขียวเลย
ทางใบ
ครับ
นะครับนะแล้วน้ำยางเป็นไงบ้างครับพี่
น้ำยางก็เยอะฮะ
น้ำยาก็เยอะนะ
ปุ๋ยอย่างอื่นไม่ได้ใช้นะกัน
เดี๋ยวไปดูสวนยางหน่อยไหมพี่น้องเกษตรกรขาเพราะว่าเชื่อเลย
มา ไปดูกันฮะ
ยางนามันอย่างนี้แหละ
ว่าคนที่ทำปาล์มเนี่ยก็ต้องทำยางพาราด้วย
เขาเรียกยางนานั่นนี่
นะ
นะ
ก็สวนมันลามไปหา
เดี๋ยวย้ำก่อนคุณบิ๊กนุ๊กก่อนจะไปที่ปลายางพาราใครที่ดูปาล์มอยู่พี่น้องเกษตรกรคะ
ครับ ครับผมใครอยู่ปาล์มนะ
ใครที่ปลูกปาล์มนะคะเซตที่ใช้กับสำหรับปาล์มก็คือ
ครับ ครับผม
ครบเซตครบสูตรค่ะคุณบิ๊กนุ๊ก
ใช่คนใช้เข้าสูตรครับผมมีนาลาย
มี
พี่ดินนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
สูตร1สูตร2สูตร3และสูตร 4นะครับแต่ที่ลืมไม่ได้เลยก็คืออะไรพี่มูฮม
สูตรสี่ ยาจับใบครับ
เนี่ยเรียกนาลายเพิ่มฤทธิ์นะครับนะ
และอีกอย่างนึงคืออะไรคะ
ครับผม โทนี่อะไรนะ
นาลายพริกแผ่นดินมีอยู่ในแล้ว
ครับนาลายที่แผ่นดิน
บิ๊กผงบิ๊กแจ๊ส
คุณมีเจสกันเช่น
ระวังเรื่องเชื้อรา
ใช่
ผมยังไม่ได้ใช้นะตัวนี้
ต้องใช้
ต้องใช้ต้องลองนะ
ครับเพราะ อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะต้องใช้ด้วยนะคะพี่น้องเกษตรกรแค่นี้เองนะคะครบเซตครบสูตรนาลายพริกแผ่นดินสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ทางใบ
นะครับผม นะ
2,610 บาทเพิ่มเติมคือนาลายเพิ่มฤทธิ์สารจากใบและก็ผงบิ๊กแจ๊สช่วยได้ถ้ามีปัญหาเรื่องด้วงหนอนแมลงศัตรูพืชคุณบิ๊กดู
นะจ๊ะ ก็ต้องมีเจ็ตมาเลงนะจ๊ะนะ
นะคะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะรีบโทรมานะ call center รอรับสายแล้วแต่ ก่อนที่จะคุยกับคอลเซ็นเตอร์มาดูนี่ก่อน
ครับผม
ยางพาราของพี่ก่อน
ยางพารานี่ฮะ
นะ
มันเป็นยางนาด้วยนะตัวนี้
เป็นยางนา <laughs> ยางพาราแต่ต้นยางนาตัวเบ้อเร่อต้นเบ้อเร่อเลยพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ใช่ ไม่
ยางพาราแต่ทำไมยางนา
ยางนามัน
<laughs> นี่คุณบิ๊
นะครับผม
น้ำ
กนุนี่ไงลูกยางเนี่ยลูกยาง
ครับผมนะ
นะ
ลูกยางนะครับ
พี่บุญพี่ถนอม
ครับผม
มาถามหน่อย
ถามหน่อยครับ
เป็นยังไงเมื่อก่อนบอกว่าต้นยางเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ต้นยาง มันแห้งครับนี่
อ๋อมันแห้งมันตายนึ่งนะครับ
มันแห้งมันตายนึ่งครับ
ต้นแห้ง แล้วก็
พอ ฉีด ธรณีสยามครับผมมันนุ่มครับนี่มันนุ่มนี่
ละลาย พี่แผ่นดิน
มันนุ่มนะฮะ
มันมีความชุ่มชื้นนะโอ้
ครับ
นะครับ
รากก็เยอะนะ
ใช่ฮะรากถึงนุ่มเห็นอยู่นะ
เชื่อไหมพี่เพราะว่ายางพาราของพี่เนี่ย10 กว่าปีแล้วใช่ปะ
ครับผม
ยางพาราพี่น้องเกษตรกรขาส่วนใหญ่เกษตรกรจะเหมือนปาล์มอ่ะให้แต่ปุ๋ยทางดินให้แต่ปุ๋ยทางดินให้มาตั้งแต่ปลูกจนเนี่ย10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ดินมันก็แข็งดินมันไม่ได้มีการคลายตัวเลยแล้วก็ปุ๋ยก็เกิดการไม่ละลาย แล้วมันพอตัดไปตัดไปน้ำยางแรกๆมันก็ดีพอหลังๆมันก็เริ่มแห้งเริ่มน้อยต้นก็เลยตายนึ่งหน้ายางตายนึ่งพอได้ใช้นาลายพริกดินฟื้นฟูดินปรับสภาพดินอ่ะพอดินดีแล้วฟื้นฟูรากมันก็ดึงปุ๋ยเก่าๆอินทรีย์วัตถุต่างๆขึ้นไป
ครับ
ใบเขียวด้วย
สมบูรณ์มากคุณบิ๊กนุ
เขียวเหมือนปาล์มอยู่นะ
ครับผมนะ
ดูชุ่มชื้นมากเลย
ใช่นะครับ
แล้วน้ำยางเป็นยังไงพี่
เยอะฮะ
ยางเยอะ
น้ำยางเยอะขึ้นเหรอ
ข้นด้วยนะ
นะ
ข
คุณด้วย
ก้นด้วย
้นด้วย น้ำ
โอ้เหรอ
ทำเยอะต้องก้นนะ
ยางข้นนะนี่
อันนี้ตัดเองหรือจ้างเขาตัด
ไม่ให้เขาตัดฮะ
แล้วเขาร้องไห้ไหม
ไม่ร้องนะ
<laughs> ดีใจเลยฮะ
เขาดีใจอะไรไม่ได้
อ่ะ เขาดีใจนะเขาไม่ร้องนะ
ครับผม
ครับ
เพราะนี่เขาตัดเขาได้
ครับ
เขาได้ใช่
แต่ปาล์มนี่คือคนตัดเนี่ยไม่ได้ได้ค่าแรงอย่างเดียวแต่เหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้นค่าแรงเท่าเดิมแต่อันนี้คนตัดคนกรีดยางเนี่ยก็คือ
ครับ ครับ ครับผม ไม่แต่ก่อนผมให้50 ตังค์นะต่อกิโล
อ่า
ผม
ตอนนี้สงสาร
พอใช้ธรณีสยามมานี่ผมให้เขา80
ครับผม
เพิ่มขึ้น
ตังค์1 บาทด้วยนะ
นะ
โอ้
เพราะว่าผมก็ได้เหมือนกันนะนี่ผมก็ได้เยอะเหมือนกัน
แสดงว่าน่ารักมีน้ำใจ ใช่เขาก็ได้เยอะ
ก็ให้เขาบ้างนะครับ
ต้องให้
ได้ใช่
ครับ
น่ารักมากเลยต้องให้เขาบ้าง
เนี่ย
ครับ
อ่ะสำหรับ
ยางพารา
ยางพาราพี่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย หน้ายางตายนึ่งน้ำยางน้อย
ครับครับ ครับ
แล้วก็ใบเป็นจุดใช่ไหม
ครับผม
พี่ใช้แค่อะไรพี่ปดินอย่างเดียว
ครับผม
ยังไม่ได้ฉีดทางใบ
ไม่ครับมัน
นะแค่นี้ก็เห็นผลชัดเจนแล้วเพราะนั้นใครที่ปลูกยางพาราค่ะคุณบิ๊กเนอะ
นะครับผมนะ ครับยางพาราแน่นอนนะครับนะเราใช้นาที่ดินนะครับด้วยสภาพของ รากยางเรารู้อยู่แล้วครับไปทั่วครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับวิธีใช้สำหรับคนที่ ยังขาดปุ๋ยไม่ได้ นะครับใช้นาลายที่ดินนะครับผสมกับปุ๋ยนะครับหว่านอะไรก็ได้ครับหลับตาหว่านไปเลยครับ จริงๆครับผมเพราะว่าหว่านไหนมันได้กินฮะ
มันก็ได้กินเพราะรากไปทั่วเลยนะ
ใช่ นะหว่านไปนะครับหว่านไปนะครับนะส่วนนะครับสำหรับคนที่หน้ายางตายนึ่งนะครับนะวิธีง่ายๆเหมือนเดิมนะครับนะสูตร1สูตร2นะครับฉีดพ่นเข้าไปครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ฉีดพ่นไปนะฮะ
ครับครับฉีด
ฉีดใบไม่ถึงก็ฉีดตรงนี้นะคะพี่
ฉีดพ่น ใช่ครับผมฉีดพ่น
มันจะนุ่มครับนี่มันจะนุ่มนี่
ใช่มันจะนุ่มเลยนะฮะ
เขียวด้วย
นะแค่นี้เองครับ
ครับ
นาราพิดินฉีดทางดินผสมปุ๋ยหวานนะครับ
ไม่เป็นเชื้อราด้วยนะ
ส่วนสูตร1สูตร2ก็ฉีดทาง ลำต้นไปเลยครับฉีดไปเลยครับเนี่ยพี่บุญโฮมลองไปแล้วนะ
ถ้าฉีดใบถึงฉีดให้ถึงถ้าฉีดใบถึงฉีดแต่ถ้าฉีดไม่ถึงก็ฉีด
นะ
มันไม่ถึง
ตะวัดขึ้นลำต้นสูงได้แค่ไหนก็แค่นั้น
นะฮะ ใช่ครับผมนะแค่นี้ก็นะฮะนุ่มหมดเลยฮะนะเพราะพี่บุญโฮมบอกว่าไม่ได้ฉีดใบครับแต่ฉีดตรงลำต้นแทน
นะ โอ้นะ พี่ถนอมฉีดลำต้นพี่ถนอมขา
อ่า
ครับผม
ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยางพารากับปลูกปาล์มบ้างนะอยากให้ฝากหน่อยเขากำลังดูพี่อยู่ตอนนี้
ผมก็อยากให้ใช้เหมือนผม
มายืนใกล้ๆบิ๊กแจ๊ส
ยืนใกล้ไม่ต้องกลัวไปแย่งขัดครับเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วครับ
ฝากหน่อยเพราะว่าคนที่ปลูกปาล์มเนี่ยเขาอยากเห็นว่าโอ๊ยปกติปาล์มเนี่ยปลูกแต่ภาคใต้
นะ ครับ
เนี่ยภาคอีสานปลูกเยอะแล้วศรีสะเกษอ่ะเขาเคยเห็นพี่มาตลอดที่แบกปาล์มกัน
นะแบกปาล์มใหญ่อะ
คือไปเกทับกันไงคือของคนอื่น 50 แต่ของพี่ถนอมเนี่ย70
อ่า
โลเพราะนั้นเขาก็รอดูว่าวันนี้อยากจะมาเจอตัวจริงๆอ่ะ
ใช่ครับผม
ให้ผมพูด
ฝากอะไรบอกหน่อย
ในใจผมด้วย
เอา
เอาอันนี้
ได้ไหม
ตรงๆเลย
ความในใจเลยเอาความในใจเลย
มัน
นะ
ผมปลูกปาล์มนะ คนอีสานเขาไปตัดปาล์มอยู่
ภาคใต้
ภาคใต้นะครับเขามาเที่ยวบ้านเขา
ใช่ครับผม
ที่มาตัดปาล์มให้ผมด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
เขาเกิดมาเขาว่ามีสวนนี้ใช้ธรณีสยามเนาะ
ครับ
เขาว่ามันดีกว่า ปาล์มภาคใต้นะ
เย้ มีจริงครับ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรภาคใต้โทรมา
ไม่ผม จริงๆครับเขาก็ไปรับจ้างตัดปาล์มเหมือน
ครับใช่
ใช่
กันนะ
ครับผมนะแต่ส่วนใหญ่คือ
ก็คือเขาคนแถวภาคอีสานเนี่ยไปรับจ้างตัดยาง
ครับ ถูกต้องครับตัด
ตัดปาล์มที่ภาคใต้แล้วกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มารับจ้างตัดปาล์มที่สวนพี่
ปาล์มครับผมใช่ครับ ใช่ครับหางเงินกับคุณครับ
เขาบอกว่า
ที่
ใช่
งามกว่าที่ภาคใต้
ผมใช้ตัวนี้เนาะ ใบเขียว
ค่ะ
ใบเขียวใช่ครับ
ผม ท้าเลยว่าอีก2 เดือนผมจะถ่ายรูปไปให้ดูอีก
เนี่ย
2 เดือนเรามากันอีกไหมคุณบิ๊กเนอะ
นะ นะนะ
ผม
<laughs> เนี่ยที่อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรขาคือ
นะ
มันไม่ใช่แค่ใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงนะมันสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยว่าต้นที่สวนที่ใช้กับสวนที่ไม่ได้ใช้มันแตกต่างกันยังไง
ครับผม
จนคนที่เคยไปตัดปาล์มที่ภาคใต้กลับมาเที่ยวกลับบ้านเกิด
เขามาตัด
แล้วมาตัดให้คุณลุง
ครับ
ครับผม
บอกเลยว่าที่นี่สวยกว่าทางโน้น
ครับ
เพราะว่าทางโน้นบางพื้นที่เขายังไม่ได้ใช้
มันออกเยอะนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้พี่รู้ไหมพี่ถนอมทางภาคใต้ใช้กันเกือบหมดทุกจังหวัดแล้วนะ
ครับผม ครับผม
<laughs>
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาแข่งขันกันใหม่
นะต้องมาชันกันไปแล้วนะ
เอาอย่างนี้นะคะนอกจากนั้นแล้วฝากอะไรให้เกษตรกรบ้างเคล็ดลับต่างๆในการ
ครับผม
ทำสวนปาล์มและยางพารา
สวนปาล์มนี่ ทางดินก็ฉีด อะไรนะ
นาลายพริกแผ่นดิน
นาลายพริกแผ่นดิน แล้วก็ฉีดทางใบ1 2 3 4ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ยาจับใบด้วย ก็ฉีดไปแล้วไม่ถึงอาทิตย์นะครับใบจะเขียวหมดเลยครับ
นะ
ก็ ดูครับใบเขียวไหมนี่ที่มัน
ค่ะ
เขียวเขียว
แรงนะมันจะเขียวนี่ฮะ
เขียวที่ดำเลยครับไม่ได้เขียว
ค่ะ
ครับ
ธรรมดานะ
และไม่มีสารพิษสารเคมีด้วยเนี่ยเข้ามาเย็นสบาย
ครับ
ใช่ครับผม
หายใจได้คล่องคอ
ครับครับ
นะคะเพราะนั้นยางพาราก็เหมือนกันนะคะใช้ง่ายๆใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะพี่ถนอม
ครับ
นะ confirm และการันตีไหมคะว่าใช้ง่ายใช้ดีและเห็นผลจริง
ผมจะใช้ประจำครับ
เฮ้ยนะ
ลดต้นทุนไปเยอะไหม
นะ
ผมบอกลูกผมด้วยนะอยู่ระยองนะให้ใช้แบบนี้นะ
อ่า
น่ารักจังเลยอ่ะนะคะพี่น้องเกษตรกรขาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อถ้าไม่เชื่อใครอยู่แถวศรีสะเกษ
แวะมาดู
อยากจะมาดูให้มาไหม
ได้ครับได้
มาช่วยแบกปาล์มด้วยนะ
อ่า
ครับผม ขอ
<laughs> แล้วรถคันนั้นได้ซื้อใหม่หรือยังรถพี่หรือรถทีมงาน
ขนาดนะรถผมเองครับ
ที่ กลัวว่าจะรถหักไง
อ๋อ
พี่น้องเกษตรกรขายอย่าลืมนะใครที่ปลูกปาล์มนะคะนารายพริกแผ่นดินทางดินห้ามขาดแล้วก็สูตรทางใบสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4และผสมด้วยสารจับใบนารายเพิ่มฤทธิ์แล้วก็เติมผงบิ๊กแจ๊สไปด้วย
นะ ครับ
ถ้ากลัวจะมีปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืชนะคะเช่นด้วงก็ใส่บิ๊กแจ๊สแมลงไปด้วยส่วน ยางพารานะคะนารายพริกแผ่นดินทางดินสูตรทางใบสูตร1สูตร2แต่ถ้าฉีดไม่ถึงก็ฉีดสูงได้แค่ลำต้นเพราะนั้นใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริงต้องธรณีสยามสิคะ
ยางพารา ครับ และ สยามนะจ๊ะ ครับผม
ผม